สวัสดีครับ ผม นายปัญญามูลคำกาเจริญ ปศุสัตว์จังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่อง เกี่ยวกับการดำเนินงานโครงการส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์ปีก เพื่อฟื้นฟูเกษตรกรที่ประสบอุทกภัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำหรับจังหวัดร้อยเอ็ดนั้น มีเกษตรกรที่เลือกเมนูด้านปศุสัตว์จำนวน สองหมื่นสามร้อยห้าสิบแปด ราย ซึ่งประกอบด้วย ไก่ไข่ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง ราย เป็ดไข่ พันกับเก้าสิบเอ็ด ราย และก็ไก่พื้นเมือง ห้าพันสองร้อยหกสิบหก ราย สำหรับเมนูซึ่งเกษตรกรเลือกนั้นจะต้องเลือกหนึ่งในสามเมนู ซึ่งประกอบด้วย เมนูแรกก็คือไก่ไข่พร้อมไข่จำนวน สิบ ตัว เมนูที่สองเป็นเป็ดไข่พร้อมไข่จำนวน สิบ ตัว และเมนูที่สามเป็นไก่พื้นเมืองจำนวน สามสิบ ตัว ในช่วงเดือนเมษาถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ อยู่ในช่วงที่ผู้ประกอบการจะส่งมอบพันธุ์สัตว์ปีก พร้อมอาหารสัตว์และอุปกรณ์การเลี้ยงสัตว์ ซึ่งจากการติดตาม ที่ผู้ประกอบการได้ส่งแล้ว ส่วนหนึ่งพบว่า เกษตรกรส่วนใหญ่ก็มีความพึงพอใจเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากเป็นช่วงภัยแล้ง ประกอบกับช่วงนี้มีสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งเกษตรกรก็จะเลี้ยงสัตว์ปีกแบบ พึ่งพาตนเอง เป็นการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร จะทำให้มีเนื้อมีไข่เป็นอาหารโปรตีนบริโภคในครัวเรือน เหลือก็จำหน่ายเป็นรายได้เสริมได้ ผมจะพาท่านไปพบกับ เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางบุญเพ็งศรีตะวันค่ะ บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งแปดหมู่ห้าบ้านเมืองสวงตำบลเมืองสวง จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ก็ได้ ไข่ อั่น ไก่ไข่มาสิบตัวจ้า พร้อมอุปกรณ์ พร้อมหัวอาหาร ก็มันไก่ก็แข็งแรงดีจ้ะ มาสองสามมื้อก็ไข่แล้ว ดิฉันก็สิได้มีไข่กินในครอบครัว แล้วก็เหลือนั่นก็สิได้ขาย ในชุมชนค่ะ เพราะว่าได้เป็น รายได้เสริมลดรายจ่ายค่ะ
ผมขอขอบคุณรัฐบาลและขอบคุณกรมปศุสัตว์ ที่ให้ไก่มาเลี้ยง ว่าได้ กินจุนเจือครอบครัวของผม พอเวลานี้เป็นเวลาวิกฤต โรคโควิดกำลังระบาด แล้วก็เหลือกินผมก็ขายไก่ก็พร้อมไข่แล้ว ผม ดีใจที่สุดเลย ที่รัฐบาลสนับสนุน